คนเยอะมาก พี่ยาพี่ยากำลังดูแลภายในร้านนะคะ เช้านี้คนเยอะมาก
วันนี้นะคะ อยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเพจเจ๊นะคะ
<laughs>
เพิ่งจะเริ่มนะคะเพิ่งจะเริ่มพามาดูบรรยากาศสดๆเลยนะคะ
บรรยากาศ
พามาดูบรรยากาศ
ภายในร้านพี่ยาคนเยอะมากค่ะ พี่ยาจะคิดเงินเอง
ทางด่วนทางด่วนทางด่วน มาเร็วๆทางด่วน
ลูกค้าทางด่วนมาทางนี้นะจ๊ะไม่มีบินนะคะ
ทางด่วนคนเยอะ
ขอเป็นกระป๋องเล็กๆน้อยๆนะ มาทางพี่ยาได้เลย
คนเยอะมากค่ะ
ไม่เคยมีวันอาทิตย์ไหนเสาร์อาทิตย์ไหนที่ไม่ต้องช่วย
ทางด่วนนะคะต่อแถวนะคะอย่าแย่งนะคะ
ไปไปยืนตรงนู้น
หลบรถด้วยหลบรถไปยืน
จะไม่หายไปไหนแล้วนะทุกคน กลับมาอยู่กับเจ๊เด้อ
ร้อยสิบร้อยสิบ
คนเยอะมาก พี่ยาช่วยขายนะคะ
อ่ะ วันนี้นะคะ เจ๊ไฝนะคะ กลับมาแล้วค่ะ เจ๊กลับมาแล้วทุกคนดูหน้ากันหน่อยไหมดูหน้ากันหน่อยไหมเออ
เอฟ ซี มาถ่ายเยอะมากค่ะ
วันนี้นะคะ อุ้ย
ดีงามก็มาอีกวันหนึ่งนะคะ
พามาดูนะอีกร้านหนึ่งนะคะ
<laughs>
วันนี้มาที่ร้านพี่ญาคนรุมนะคะเพื่อที่จะพามาดูบรรยากาศนะว่าเฮ้ยคนที่เขาทำมาหากิน มาเปิดมาเปิดโลกของเจ๊เหมือนกันนะเออฝากติดตามช่องใหม่ของเจ๊ด้วยนะตอนนี้เป็นเพจใหม่เยอะมากแต่ตอนนี้อยากจะเอาประสบการณ์ต่างๆมาคอยแชร์คนที่แบบว่า
เอ่อคนเยอะมากค่ะ ขายไม่ทันนะคะ คิดเงินไม่ทันแคชเชียร์พี่ยามาช่วยขายค่ะ ค่ะ เยอะมากทั้ง เอฟ ซี ทั้งลูกค้า เยอะมากเลยนะคะ
พี่ยา
เช้าวันนี้
เองเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตามเพจด้วยนะ เนี่ย แล้วดูคนที่ร้านพี่ยาบรรยากาศตอนนี้ คือแบบ
เยอะมาก เยอะมาก
ดูน่ากลัวจริงเพราะว่ามาตั้งแต่ตีสี่
น้ำพริกทั้งนั้น
มาตั้งแต่ตีสี่ยังไม่ลืมตาตื่น ส้มสามโล มาตั้งแต่ตีสี่ยังไม่ลืมตาตื่นมาเพื่อสิ่งนี้อยากจะมาดูว่า
พี่ยาช่วยคิดเงิน คนเยอะมาก ดูบรรยากาศค่ะ พี่ยาต้องลงมือมาคิดเงินเองนะคะ
คือเอาเงินไม่ทันนะเพราะคือไม่ใช่ว่า
เก่งมากเลย พี่ยาทำได้ทุกอย่าง
มีเป็นสิบที่เดียวแต่
คนเยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก คิดเงินไม่ทัน
คิดเงินกันไม่ทันเดี๋ยวจะพาไปดูเคาน์เตอร์อื่นด้วยนะ
ไปเลย
<laughs>
ไปต่อคิวไปต่อคิว
ต่อคิวก่อนนะจ๊ะต่อคิวนะคะ
คิวมาตรงนี้เลยลูก
อ่า
เนี่ย
บาย
ลูกค้าลูกค้าออกไปข้างนอกโซนนี้เลย